เอาสวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับแล้วก็เอา คลิปนี้พอดีผมเอาอาหารมาส่งไอ้คอกงัวไอ้ ปาหน้าเนาะครับปาหน้าลุงม่นเนาะครับจันทราชนะผมก็เคยมาเห็นไอ้ผลงานของปีศาจแดงไว้เนาะครับเนาะผมก็เลยเอา มื้อนี้ผมแวบมาถ่ายให้เบิ่งมาเนาะสำหรับผลงานของปีศาจแดงเนาะครับตัวนี้นะครับน้อง เพิ่นซื้อหยังซื้อโควิดบ่เจ้าของเพิ่นเนาะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับก็ เพิ่นซื้อว่าโควิดเนาะครับเพื่อว่าไอ้ ออก อายุได้4 เดือนแล้วนะครับสำหรับผลงานของปีศาจแดงตัวนี้นะครับโอ้ยสีนะครับผมเห็นสีผม <laughs> แต่ว่าแม่เขานี่คือแม่เขานะครับเดี๋ยว นี่ครับนี่แม่เขา แม่เขาก็เป็นลูกบามันเนาะครับเป็นบามันกลมเนาะครับ เพิ่นว่าเป็นบามันกลมเนาะครับเพิ่นเป็นงัวแม่บ้านเนาะครับเป็น งัวแม่บ้านก็คืองัวที่เขาอันเป็นซื้องัวไทยประมาณน้ำหนักประมาณจัก300 โลเนาะครับก็มาประมาณ10 กว่าโตแล้วก็มาจกสลากกันในหมู่บ้านเนาะครับเพื่อเลยก็เอิ้นงัวแม่บ้านนะครับ ก็มีการจับสลากหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเลี้ยงเนาะครับก็เริ่มต้นกันแล้วก็ผู้ใดออกลูกแล้วก็ สิเอาแม่ออกก็เสียเงิน500เนาะครับนี่ก็เป็นเงินเขาบำรุงกลุ่มเขาเนาะครับมันก็เป็นการบ้านผมมีแนวนี้เนาะครับสำหรับกลุ่มงัวแม่บ้าน เพิ่นก็เริ่มต้นจากการเลี้ยงงัวแม่บ้านเนาะครับเพราะว่า แฟนเพิ่นกลับมาอยู่บ้านเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับก็คือลูกเต้าเพิ่นเรียนจบเบิดแล้วนะครับลุงมน เพิ่นขับสามล้ออยู่กรุงเทพเนาะครับเพิ่นก็ เอากลับมาอยู่บ้านก็เลยมาหา อาชีพเสริมก็คือเลี้ยงงัวเนาะครับเสริมจากการเฮ็ดนาเฮ็ดนานํเนาะครับเนาะก็ ธรรมดาเนาะครับพ่อพี่น้องผู้ ใดกลับมาอยู่บ้านอยู่ซองก็หาอาชีพเสริมกับเบิ่งก็เป็นแนวทางกันนะครับสำหรับการเลี้ยงงัวเนาะครับเฮ็ดให้เฮาบ่ว่างบ่ได้อยู่อัน มีแนวเฮ็ด เสริมกันไปเนาะครับสิ้นปีมากก็อาจสิได้มีงัวหน่อยมีหยังขายพอได้ใช้หนี้ธ.ก.ส.หรือว่าหยังแน่เนาะครับเนาะเอา ก็ต้องลองเบิ่งเนาะครับเบิ่งเลยมาไทยเพราะว่าพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งนี่ ผลงานของ ปีศาจแดงนะครับ PZ130 นะครับอายุ4 เดือนนะครับแม่เขาก็เป็นลูกประมาณกลมแล้วก็ลักษณะก็ใช้ได้นะครับลึงก็ลวงซึ่ง นี่คือการพัฒนานะครับการพัฒนามาจาก เป็น แม่ไทยแม่บ้านน้ำหนักจาก300 โลก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น350หรือสิเขา อันอ้วนเต็มๆที่ก็อาจจะไปเบียดเขาเป๊ะๆเกือบ400ได้คือกันนะครับสำหรับแม่เขาเนาะครับเนาะนี่คือการพัฒนางัวเนาะครับก็คือเฮา ผสมไปเรื่อยๆเนาะครับเพิ่มมาใส่ปีศาจแดงเข้าไปนี่นะครับ ก็ออกมาเป็นจังซี่เนาะครับเป็นตัวแม่เนี่ยก็แม่นได้ใส่ปีก็สิคักไปอีกมันตัวนี้ เสียแต่มันเป็นตัวเถิกซื่อๆเนาะครับ เอาก็บ่เป็นหยังเนาะครับเฮาก็เลี้ยงให้เขาอ้วนๆงามๆใหญ่ขึ้นมาก็จัก ปีก็ขายได้คือกันนะครับสำหรับ สีนี่แม่โอ้ยมักได้สีนะครับ ถ้ามันตัวแม่นี่นายห้อยก็สิวนดีคัก <laughs> นะครับ นี่มันเป็นตัวผู้นะครับ ปีศาจแดงนะครับผลงานของปีศาจแดงนะครับ PZ130 ของทีเจเก่าฟาร์มนะครับ น้องโควิดบ่นะ ออกไปยืนให้เบื้องนี้ดีแน่เถอะครับโอ้ย โอ้ยถอยคอยแห้งโพดไป นะครับตรงนี้ก็ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วกันแล้วเนาะครับบางคนก็หาซื้องัวเลี้ยงเนาะครับก็เบิ่งหรือว่า บางคนมีงัวอยู่แล้วเนาะครับอยากผสม พ่อพันธุ์ก็นี่เบิ่งครับเบิ่ง ตัวอย่างเพิ่นนะครับเบิ่งแม่เพิ่นแนวนี้นะครับเพิ่นผสมเข้าไป ก็ มีให้เลือกหลายเนาะครับสำหรับพ่อพันธุ์บราห์มันที่อยู่ในตลาดอยู่เดี๋ยวนี้เนาะครับ หลายแห้งเนาะครับสำหรับบราห์มันกระแสเพิ่นเนาะครับมันก็ เดี๋ยวผมไปถ่ายข้างเพิ่นเบิ่ง หามันชัดก่อน นี่ ก็เรียกเบิ่งเอานะครับเบิ่งแม่เจ้าของนำนะครับว่างัวแม่เจ้าของเบิ่งโครงสร้างหน่อยโครงสร้างนี้คือผมลงคลิปหลายคลิปอยู่นะครับเนาะ หันโครงสร้างใหญ่แล้วก็ บ่จำเป็นต้องใส่ใหญ่แห้งก็ได้นะครับสำหรับอันนี้ใส่พวก DB ที่ผมเคย <laughs> ถ่ายลงอยู่นะครับของทีเจกับฟาร์มหรือว่าใส่พรตัวอื่นที่ให้กล้ามเนื้อเน้นยัง ไม่ไหวก็ได้นะครับหรืออยากได้โครงสร้างใหญ่อีกก็ใส่พวกนี้แหละครับ KF ปีศาจแดงหรือ ตัวใดเนาะครับที่ว่าเป็น KF 68บ่ที่ว่าให้ลูกโครงสร้างใหญ่ดีกันนะครับสำหรับ ผมก็ เคยไปถ่ายลงอยู่นะครับสำหรับผลงานของ KF 68นะครับเนาะ แต่ผมก็บ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของพ่อพันธุ์เพิ่นนะครับที่คือผมบอกไปตามที่ผมเคยเห็นนะครับ แล้วก็แต่ว่าตัวอื่นที่ผมบ่เคยเห็นก็ธรรมดาผมก็บ่กล้าเว้านะครับว่าผลงานเขาเป็นจังไดนะครับ เพราะว่าบ้านผมมันก็ <laughs> ส่วนมากก็มีแต่ KF31 นะครับเพราะว่ามันอยู่อำเภอเดียวกันนะครับ ก็อยู่ไกลหมอเขาก็เอามาหลายนะครับก็สิว่าจังไดนะครับเบิ่ง สุดยอดเลยนะครับผลงานของ PZ 130นะครับปีศาจแดงนะครับ โอ้ยมักแต่สีเลยพี่น้องเลย งามนะครับเนาะ นี่ครับเบิ่ง อายุ4 เดือนนะครับ แต่ตัวนี้นะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมสิถ่ายเบื้องน้ำนะครับเป็นลูกของบีมาเตอร์นะครับบีมาเตอร์กลมนะครับน่าจะเป็น CY 001ตัวนี้นะครับ เป็นบีมาเตอร์นะครับอายุปีหนึ่งแล้วนะครับเนาะนี่ แม่เขาก็เป็นลูกแม่บ้านด้วยกันนะครับนี่คือแม่เขานะครับ แม่เขาก็สิคลอดแล้วนะครับนมก็เริ่มลงแล้ว นี่แม่เขาเริ่มนมเริ่มเป็นเต้าแล้วนะครับเป็น คือเพิ่นของนี่เพิ่นจกสลากแม่บ้านมาได้เบิดเลยนะครับทั้งลูกสาวเพิ่นทั้งแม่ทั้งเจ้าของทั้งแม่เพิ่นเองนะครับทั้งป้าหน้าเองเนาะเพิ่นได้จกสลากงัวแม่บ้านได้ เพิ่นก็มาเลี้ยงงัวแม่บ้าน มันก็ออกลูกออกหลานแล้วนะครับ เพิ่นก็จะได้เริ่มขายแล้วนะครับก็เป็น เริ่มออกปันผลแล้วนะครับสำหรับการเลี้ยงงัวนะครับก็3 ปีนะครับมันก็จะเริ่มปันผลแล้ว สุดยอดเลยนะครับแม่นี่อ้วนดีนะครับเพื่อเพิ่นเลี้ยงดีนะครับ นี่คือลูกสาวตัวแรกของแม่นี่นะครับนี่ เป็นเสื่องผสมปลาเพิ่นนะ <laughs> เสื่องปลานะครับ แต่ก็อ้วนดีนะครับออกมาเลี้ยงนวลนะครับออกอ้วนดีคือกัน แล้วก็มาเป็นบีฟมาสเตอร์นะครับบีฟมาสเตอร์นี่ผมว่าคนถามหลายกันเนาะสำหรับบีฟมาสเตอร์ สายเหนือนะครับเนาะ ไปถ่ายบีฟมาสเตอร์เบิ่งดีๆก่อนพี่น้อง อยากอายกล่องมั้ง นี่นะครับ มีคนมาวนหลายแล้วนะครับสำหรับพวกเป็นตัวแม่นะครับ เขาจะพวกสายเนื้อเขาจะเอาไปพัฒนาเป็นสายเนื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพิ่นก็บ่ได้จี้เขาไว้นะครับ แต่ว่า ก็บ่เป็นหยังนะครับบ้านเฮา สุดยอดเลยนะครับ ก็คือเพิ่นผมถามไปแล้วนะเพิ่นก็บ่ได้เปิดราคาเนาะครับตัวใดเป็นอันว่าเพิ่นสิเปิดราคาแต่ว่าเพิ่นคันบ่ทันว่าเนาะครับบีมาเตอร์เพิ่นก็จักจังไดเนาะเพิ่นก็บ่ทันอยากว่าเพิ่นว่า โอ้ยมักแต่สีนี่ล่ะ เบิ่งครับโอ้ แดงคักแดงแน่แท้ เอ้ยเอาจนแสบตาพี่น้อง ลุงว่าลุงมนจันทราชนะครับ ลุงมนปานานะครับ บ่มีด่างเลยนะครับพ่อพี่น้อง แดง เจ็บครับ เอา คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์หรือว่ากดติดตามให้นะครับสำหรับช่องบ้านไอตะวันนะครับ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหาผมลงคลิปไม่พ่อพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับเนาะ ผมก็สิหาลงมาเรื่อยนะครับสำหรับบางคลิปก็สาระแน่บางครับบางคลิป ก็ธรรมดาเนาะครับมันก็อันนี้ พ่อพี่น้องก็ ฝากน้ำแน่นะครับสำหรับช่องบ้านไอตะวันนะครับช่องชาวบ้านนะครับเฮ็ด ไปเรื่อยๆนะครับก็เอา ก็สิมี สาระเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ ช่องบ้านไอตะวันนะครับกับถ่ายผลงานของพ่อพันธุ์แน่ตามที่ผมเคยเห็น ผมก็สิถ่ายฝากพี่ฝากน้องนะครับบางคนก็อยากเห็นว่า พ่อพันธุ์แบบใดให้ลูกแบบใดเนาะครับหรือว่า ใส่กับแม่แบบใดออกลูกแบบใดเนาะครับเนาะเอา เบิ่ง เอาคลิปนี้ก็เอาแค่นี้เนาะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ